สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่ม 4 จะมานำเสนอตู้ฟักไข่ไก่ค่ะ เราไปดูส่วนประกอบแล้วก็วิธีการใช้งานกันเลยค่ะ โอเค โดยส่วนประกอบของกล่องนะคะ ก็จะมีเป็นเครื่องควบคุมอุณหภูมิค่ะ เครื่องที่เอาไว้ดูอุณหภูมิแล้วก็ความชื้น เป็นพัดลมเอาไว้ระบายอากาศค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นปลั๊กเอาไว้ต่อไฟให้กับอุปกรณ์เหล่านี้ ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นหลอดไฟเอาไว้เพิ่มอุณหภูมิให้กับในกล่องนะคะ แล้วก็จะเป็นถาดใส่น้ำไว้เพิ่มความชื้น ส่วนตะกร้าตรงนี้จะเป็นที่วางไข่ไก่ค่ะ
วิธีการทำงานของตู้ฟักไข่ไก่นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟของพัดลมระบายอากาศครับ เติมน้ำเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อเพิ่มความชื้น แล้วเราก็ใส่ไข่ไก่ที่เราต้องการจะฟักเข้าไป อันนี้เป็นเครื่องควบคุมอุณหภูมิครับ มันจะทำงานจนถึง 38 องศาครับ เมื่อถึง 38 องศาไฟก็จะดับ ก็เสียบปลั๊ก เครื่องนี้จะทำงานเมื่ออุณหภูมิอยู่ต่ำกว่า 36 องศานะครับ เมื่อเวลาผ่านไปไข่ไก่แล้วก็ฟักเป็นตัวแล้วนะครับ